ชุดลาดตระเวนป้องกันไฟป่ากรมทหารพรานที่ สามสิบหก ร่วมกับเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าพระบาทม่อนพระยาแช่ค่ะเขาตั้งด่านชั่วคราวที่บ้านดงนาแกบ้านไฮหมู่ที่ห้าตำบลบ้านดงอำเภอเมืองลำปาง สองคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาเจ้าหน้าที่เรียกตรวจ ปรากฏว่าเจออาวุธปืนเจอยาบ้า เจออุปกรณ์ล่าสัตว์ทั้งสองคนสารภาพว่ากำลังจะเข้าไปล่าสัตว์ป่ามาขายค่ะเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งให้กับพนักงานสอบสวนนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนได้ว่าปัญหาไฟป่ายังคงเกิดขึ้นกับพฤติกรรมในการเข้าไปล่าสัตว์ป่าหาของป่าซึ่งได้ปรับแผนการทำงานให้สอดคล้องเพื่อควบคุมตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินทางกฎหมายต่อไปนะคะ ที่เชียงรายค่ะตอนนี้เนี่ยไฟป่ายังคงลุกลามไม่หยุดค่ะคุณผู้ชมล่าสุดช่วงเช้ามืดมีจุดความร้อนมากถึง สองร้อยสิบห้า จุดส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์และป่าสงวนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต้องนำเอาเฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสิบสอง เข้ามาสนับสนุนการดับไฟค่ะเนื่องจากพอเป็นพื้นที่ป่าชุดเดินเท้าเข้าไปไม่สะดวกต้องใช้การโปรยน้ำจากด้านบนนะคะซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าตอนนี้คนเชียงรายยังคงถูกรมควันจากไฟป่า ห้า จุดใหญ่ๆที่กระจายตัวอยู่ในเขตอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอเทิงเวียงป่าเป้าและแม่สวยค่ะโดยเป็นที่น่าสังเกตว่าสาเหตุที่ทำให้ยังคงมีการลักลอบเผาป่าเกิดขึ้นพอไปตรวจสอบในเชิงลึกปรากฏว่าบางครั้งไปเกี่ยวพันกับเรื่องผลประโยชน์ของขบวนการค้ายาเสพติดบางจุดเป็นเส้นทางที่เกี่ยวข้องกับการลำเลียงจนกระทั่ง มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายๆครั้งนะคะและอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของความคึกคะนองของคนบางส่วนด้วยค่ะ
นี้เราก็ขอให้ทางพี่น้องประชาชนได้อุ่นใจนะครับว่าเราจะ ดำเนินการให้เต็มที่ เพราะว่ามันเป็นการกระทำที่เราเคยห้ามแล้วเราบอกแล้ว แล้วเป็นข้อกฎหมายด้วยที่ว่าการกระทำความผิดมีมาตรามาตราอะไรแล้วก็มีความผิดระหุโทษเอ้ยระระวางโทษเท่าไหร่ นะครับ
ที่เชียงใหม่นะคะค่าฝุ่นก็ยังเกินมาตรฐานอยู่เกษตรกรที่อยู่ในอำเภอสะเมิงซึ่งอยู่ห่างไปจากตัวเมืองราวๆเจ็ดสิบกิโลเมตร บอกว่าฝุ่นควันในพื้นที่ตอนนี้ยังคงหนักนะคะเนื่องจากมีการลักลอบเผาเพื่อปรับหน้าดินทางการเกษตรค่ะ